สวัสดีครับพบกับผมซิมในช่องอารามเล่าเรื่องครับ วันนี้ผมก็จะแนะนำถึงประวัติวัดไทยทั่วไทยเลยนะครับ ที่ เรียกว่าจะเอามาทุกทั่วไทยเลย วันนี้เราเจอกันเป็นเทปแรกนะครับ ก็ จะมาได้รับชมรับฟังกันถึงประวัติวัดไทยในวันนี้นะครับ ผมก็แนะนำวัดที่เป็นประจำชาติไทยเรามาเลยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดตัวเทปแรกของผม ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งวัดพระแก้วนะครับได้สร้างขึ้นในช่วงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์โดย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นะครับ ในปีพุทธศักราช 2325 ภายในวัดนะครับมีการประดิษฐานพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรนะครับ หรือพระแก้วมรกตนะครับ องค์สีเขียวอะเนาะ แล้วก็ที่อัญเชิญมาจากประเทศลาวนะครับ โดยรัชกาลที่1นั่นเอง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ก็คือจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนะครับ มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์นะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดพระแก้วเลย แล้วก็ถ้าเรา รู้กันนะครับ ก็วัดเนี้ยไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะครับ ก็ เป็นวัดที่เรียกว่าเป็นมีแค่เขตพุทธาวาสนะครับ ไม่มีสังฆาวาส โดยเป็นวัดของพระมหากษัตริย์นะครับ ของในหลวงราชินีของเรานะครับ แต่ว่า ใช้บำเพ็ญพระราชกุศลเนี่ยในโอกาสต่างๆนะครับ มีโอกาสสำคัญมีงานการบ้านการเมืองอะไรก็ จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะครับ กับวัดพระแก้วเนี่ยก็อยู่บ่อยครั้ง และสำหรับสายมูนะครับ ก็เรียกว่า ห้ามพลาดอีกเด็ดขาดนะครับในการมาขอพรกับพระแก้วมรกตนะครับ ก็สมหวังเรียกว่าสมหวังกันหลายรายนะครับ โดยจะนิยมบนด้วยน้ำพริกปลาทูนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านชอบหรืออะไรนะครับ แต่ว่า คนก็นิยมบนด้วยน้ำพริกปลาทูนะครับ หลังจากที่ขอพรหรือว่าบาสากล่าวให้สมหวังแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปก็ลองสักครั้งแล้วกันนะครับ กับวัดพระแก้วหรือว่าพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ วัดสวยงามน่าจะติดอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นของโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเทปหน้าจะเจอวัดอะไรก็รอติดตามนะครับ สวัสดีครับ